สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่ และท่านที่ผ่านทางมานะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับ น้อยหน่าที่ตัดทวายกับไม่ตัดทวายนะครับ ลักษณะต่างกันยังไงนะครับ นี่ครับ อันนี้คือที่ตัดไว้นะครับ เห็นชัดนะครับ นี่ครับ ติดแบบกระจุยกระจายนะครับ นี่ครับ เนี่ย ติดแบบนี้เลยนะครับ ติดแบบกระจุยกระจายนะครับ นี่ครับ โห ติดแบบกระจุยกระจายนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ตรงที่ไม่ตัดนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แล้วก็ฉีดยาก็ไม่เห็น ลูกก็ไม่มีให้เก็บนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาทำเป็นคอนเทนต์นะครับ พอดีตัดไปแล้วเจอผึ้งนะครับ ก็เลยเว้นไว้ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ว่าจะมาตัด มาตัดก็ลืมนะครับ ก็เลยปล่อยเลยตามเลยนะครับ ก็เลยได้โอกาสทำคลิปนะครับ ระหว่างตัดทวายกับไม่ตัดทวายผลเป็นยังไงนะครับ ดูกันให้ชัดๆนะครับ นี่ อันนี้ตัดไว้ประมาณสองกิ่งนะครับ แล้วไปเจอผึ้งก็เลยยกเลิกการตัดนะครับ ดูนะครับ โอ้โห กลับมองไปแล้ว ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่ใบ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัดทวายเนี่ย ถือว่าเราก็ได้ผลประโยชน์นะครับ ควรจะตัดนะครับ ก็คลิปนี้พามาชมแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพราะว่ามีอยู่ต้นเดียวนะครับ ไม่ได้พาไปต้นอื่นนะ